ขณะนี้รถเอ็ดวอ40นะครับผม เฉียวชนนะครับ ที่ถนนชนบทบำรุงตรงข้ามวิเชียรกรุ๊ปนั่นเองนะครับผม นะฮะก็รถมอเตอร์ไซค์นี่ก็จอดเฉยๆนะครับ ส่วนรถยนต์นะครับผม ก็มาเฉียวรถคันนี้นะครับ
ค่ะ รถอันนี้ใหญ่ได้
ผม นะฮะเจ้าตัวเขาก็จอดไว้เฉยๆนะครับผม
นะ ไม่รู้
นี่ครับ ยาวเหยียดเลยนะครับผมตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ พนักงานสอบสวนก็มาถึงที่เกิดเหตุนะครับผม นะ ร้อยตำรวจเอกรณภพทิพย์สุวรรณนะครับพนักงานสอบสวนสภ.บ้านผือก็ได้มาถึงที่เกิดเหตุนะครับ ก็มาดูแล้วก็บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานนะครับผม แล้วถ่ายภาพที่เกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รถคันนี้ออกมาใหม่นะครับที่เจ้าตัวเขาบอกนะครับผม
ที่รถมันปีมากอาร์ต
นะฮะ
เขายังไม่ผลิต
เขายังไม่ผลิตเลย
ยังไม่ผลิต ต้องเอารถ
จอดขาคู่ไว้เลยใช่ไหมครับผม
แบบนี้เลยค่ะจอดได้แบบนี้
ไม่ได้ล้ำออกมาอย่างนี้นะ
ค่ะจอดแบบนี้เลยค่ะ รถเขาจะเข้าตรงนี้แล้วเขาก็เบียดมา
โอ้ กับ
อะไรไม่มี
รอรับประกัน รอประกันนะครับ รถคันนี้ก็มาไม่เร็วนะครับผมเพื่อจะมาจอด นะครับผมอยู่ที่ชิดหน้าทองโมบายนะครับ แต่ก็ เฉียวชนเล็กน้อยนะครับ ก็ คู่กรณีก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
อะไรยังไม่มีเลย
อะไรยังไม่มีครับผม ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ ลองเจรจากับ ประกันกันแล้วกันครับผม เอาถ้าอะไรไม่มีจะทำยังไง
ทำยังไงอะเนาะ
เทียบชีวิตสามเลย
เอารุ่นเก่ามาเทียบเหรอ ไม่เอาเด้อต้องเอารุ่นใหม่
เทียบรหัส
อ๋อ รออะไรต้องรออะไรด้วยค่ะรุ่นนี้เพราะว่าเพิ่งเป็นปี25
โอ้กรอบนี้ก็โดนนะครับผม
ใช่ค่ะทั้งแถบ
คันนี้ก็โดนครับ
ต้อง
นี้ก็โด
เปลี่ยนด้วยใช่ค่ะ
นหมดเลยนะครับผม ตอนนี้
ทั้งโครงแถบนี้เลยอ่ะ
โอ้นะครับผม นะครับก็ทำใจนะครับไม่มีอะไรแต่ออกมาใหม่นะครับยังไม่มีอะไรนะเจ้าตัวก็บอกว่าไม่มีอะไรอ่ะลองเจรจากันดูนะครับผม นะฮะ พนักงานสอบสวนก็บันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะครับผม นะฮะแล้วก็คงจะไปที่สภ.บ้านผือเพื่อสอบปากคำว่าสาเหตุการเฉี่ยวชนนี้ เป็นยังไงครับ เจ้าของรถ นี่ครับผม โอเคเลยนะครับ ครับจนเล็กน้อยครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับผม จักรยานยนต์ก็จอดไว้เฉยๆนะครับผม นะฮะ ส่วนรถกระบะก็คงจะมาจอดแอบก็คงไม่เห็นนะครับผม นะฮะ ก็คงไม่เห็น นี่เอง นี่ครับ ถนน เส้นกลางนะครับ ตรงข้ามวิเชียรกรุ๊ปนะครับ หน้าร้านบิวตี้จิ๊บช็อปนั่นเอง รู้สึกว่าจะเป็นเจ้าของรถครับ บิวตี้จิ๊บช็อปนั่นเองนะครับ ที่ขายกล้วยปิ้งอยู่นี่นะครับผม ยุติโอกาสเพียงแค่นี้นะครับผมข่าวเวลาประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิวส์ รายงาน สวัสดีครับ
ก็ไม่เป็นไรนะปรับวันหน้าก็ได้นะ รถประมาทนะขับรถว่าขับรถประมาทมีความผิดนะ นี่เป่าแอลกอฮอล์ก่อน
ครับตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่จะเป่าแอลกอฮอล์นะครับ
ไม่เป่านะเพราะจอดอยู่ไม่ได้เป่านะ
ร้อยตำรวจเอกรณภพทิพย์สุวรรณพนักงานสอบสวน
เป่าแอลกอฮอล์ก่อน ไหน
สภ.บ้านผือนะครับผมได้ลงพื้นที่นะครับที่เกิดเหตุ
แต่รอประกันที่ก็รอแต่รอประกันประกันต้องให้ไปลงประจำวันเหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมลงประจำวันก่อนแล้วค่อยมาค่าปรับ
ตรงข้ามวิเชียรกรุ๊ปนะครับผม นะ ตอนนี้ก็ อุปกรณ์ที่เป่าเครื่องแอลกอฮอล์ก็พร้อมนะครับผมเจ้าหน้าที่
ส่วนอันนี้นะประกันให้
นะผู้ช่วยก็ กำลังดำเนินการอยู่นะครับผม นะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายครับ
ขอบคุณด้วย เอาใหม่เป่าเบิ้ลเป่าลูกโป่งที่ เป่าลูกโป่ง เป่าที่เป่ายาวๆหน่อย เป่าไม่พอเป่าไม่ตรงลึกๆกว่านี้เอาเป่าไปอมเข้าไป โอเค ดูว่าผลให้ดูด้วย ไม่มีแอลกอฮอล์นะดูทั้งคู่เลยมีดูนะ ไม่มี ต้องสงสัยว่าเขาเมาไม่เมา
ครับ
ไม่มีแอลกอฮอล์นะ
ผลสรุปว่าไม่มีแอลกอฮอล์นะครับผม
เกิดความประมาทอย่างเดียวนะเดี๋ยวไปปรับ
การเป่าในครั้งนี้ เพื่อเป็น
อยู่
ทางทั้งสองฝ่ายนะครับผม
ปรับข้อหาขับรถประมาท
ส่วนเจ้าหน้าที่ก็เก็บอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยนะครับผม
ประกัน
แล้วก็พอพิมพ์ออกมาเป็นหลักฐานว่า ไม่ได้เมาแล้วขับครับผมนะเจ้าหน้าที่ก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับผม ครับเรียบร้อย ก็ กรณีรถจักรยานยนต์นี่ก็ ทางรถกระบะรถยนต์นี่ก็รับผิดชอบครับมีประกันชั้นหนึ่งนะครับ มีประกันชั้นหนึ่ง นะครับผม ดังนี้ก็รอประกันอยู่นะครับส่วน เจ้าหน้าที่นะครับพนักงานสอบสวนก็แนะนำให้ไปที่ สถานีตำรวจภูธรบ้านผือ นะครับผม
ก็รอลงประจำวันรอเด้อ
เพื่อสอบปากคำนะครับ
ไปรับ
จากเหตุการณ์รถ นะครับผม
ครับ400 บาท
จากเหตุการณ์รถนะเฉียวชนรถจักรยานยนต์นะครับผม การเป่าแอลกอฮอล์ครั้งนี้ก็ไม่มีผลครับผม
ตรงนี้ด้วยนะเนี่ย
นะครับ
ตรงนี้ด้วยนะเนี่ย
ครับนั่นแหละ
แค่ชุดแต่
ยังไงก็บอกเพื่อนเจ็บ
งนี้ก็เกือบ3,000แล้ว
ถ้าเกิดว่าเขา มันซ่อมได้ไหม
มันต้องไปให้ร้านเขาดูอะค่ะเปลี่ยนอย่างเดียวค่ะเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่แล้วทีนี้
นุ โอ้อ่ะ ประสงค์เนาะประสงค์ของเราดีกว่านะครับผม
ใช่ค่ะเปลี่ยนอย่างเดียวค่ะถ้าเปลี่ยนตัวอุปกรณ์อย่างเงี้ยไม่ได้ต้องเปลี่ยนรถให้หนูเลย
อืม
หนูไม่เอา
ครับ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 
เพราะว่าเพิ่งออกมาแล้วเป็นรอยอย่างเงี้ยมันต้องยังไงอะ
กับจุดนี้ก็โอ้เนาะอันนี้
ใช่ค่ะอย่างเงี้ยแล้วตัวเนี่ยเป็นโดนแบบนี้
โอ
ข้อบชุดแต่งอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ก็ราคามันก็แรงอยู่2-3 พัน
ผมว่าราคาไม่จำเป็นแต่ทีนี้พอจะมีของไหมนะ
แต่ว่า ตัวข้างในใช่ข้างใน เพราะว่ามาแรง
สตาร์ทติดไหมติดอยู่เนาะ
อยู่ ติดค่ะแต่ว่าแบบค่อนข้างมาแรง
ครับ
ประเด็นคือแบบไม่ค่อย
โอ้ตรงนี้ไปเลย
ๆใช่แล้วก็โดนตรงนี้
โอ
ดีครับเรียบร้อย
ตรงนี้ทั้ง
้
ครับผม
แถบ
โอ้ครับผม
เดี๋ยวรอประกันมาเคล้มให้เด้อ
โอ
ได้ค่ะได้ขอบคุณมากค่ะ
นะครับเพราะว่าเพิ่นประกันเพิ่นไม่ระมัดระวังนะครับต้องรับกระ
สวัสดีครับผม
ไปหมดเลยเนี่ย
รถพี่เอาจอดชิดๆเลยนะเพราะว่าถนนมันแคบตอนนี้จอด
ตอนนี้ก็รอประกัน
ขยับได้เลยร้อยเวรตรวจแล้ว
ใครเนาะเนี่ย
นี่จอดรถตั้งแต่นั้นหน่อย
อันนี้มอไซค์ใครเนี่ย
นี่จอดรถ
อันนี้
โอ้ผมว่ากัน ผมอยากวันนี้แหละผมจะให้เขาจอดจริงๆอย่างนี้
ขยับขยับ
ครับผม อ่ะ ก็ ยังไงแล้วครับก็เรียบร้อยรอประกันอย่างเดียวนะครับผมเอายุติโอกาสเพียงแค่นี้นะครับผม ครับ
ไม่ได้เหรอพี่เขาจะเอารถยนต์มาจอด